สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่บูบอลเด็ด Channel ครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ครับ ยังอยู่กันในช่วงของ FIFA Day นะครับ วันนี้จัดหนักจัดเต็มให้ 5 คู่ครับ เป็นรายการคัดบอลโลก 2026 โซนยุโรปทั้ง 5 คู่เลยฮะ จะมีคู่ไหนบ้างตามหน้าปกคลิปเลยครับ ก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากันฮะฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ1ไลค์แล้วฝากกดติดตามบูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บูบอลเด็ดด้วยครับ อีกหนึ่งช่องทางของเราฮะฝากแอดไลน์นะฮะที่ @boo789 ครับ เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับที่ @boo789 แอดกันเข้ามาฟรีๆครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกครับ วิเคราะห์บอลคัดบอลโลก 2026 โซนยุโรปกลุ่ม F ทีมชาติโปรตุเกสครับ เปิดสนามอาวีวาสเตเดียมรับการมาเยือนทีมชาติอาร์เมเนียครับ เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ 3 ทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทยฮะ ราคาบอลทีมชาติโปรตุเกสต่อ 2.75 -5 ครับ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้ครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดมอสผลโหวตรวม 35,264 คน ให้เจ้าบ้านทีมชาติโปรตุเกสมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 72%ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 17%ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างอาร์เมเนีย มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 11%ครับ เราย้อนกลับไปดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่ทีมชาติโปรตุเกสนะครับ เกมที่แล้วบุกไปเยือนไอร์แลนด์ครับ แพ้มา 2-0 นะฮะ คัดบอลโลก 2026 ต่อ 1.25 เสียครับ เสมอฮังการี 2-2 ฮะ คัดบอลโลกต่อ 2 ลูกเสียครับ ชนะไอร์แลนด์ 1-0 ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลกต่อ 2.25 เสียครับ ชนะฮังการี 3-2 ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 ต่อ 1.25 เสียครึ่ง และชนะอาร์เมเนีย 5-0 ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 ต่อ 2.5 กินเต็มครับ ด้านฟอร์ม 5 เกมหลังของทีมชาติอาร์เมเนียนะฮะ เกมที่แล้วเปิดบ้านแพ้ฮังการีมา 1-0 ครับ คัดบอลโลก 2026 รอง 0.75 เสียครับ แพ้ไอร์แลนด์ 1-0 ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลกรอง 1 ลูกจบเจ้า แพ้ฮังการี 2-0 ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลกรอง 1.5 เสียครับ ชนะไอร์แลนด์ 2-1 ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลกรอง 0.5 ได้นะครับ และแพ้ทีมชาติโปรตุเกส 0-5 นะครับ เกมเหย้าคัดบอลโลก 2026 รอง 1.25 เสียครับ สถิติ Head to Head การพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแค่ 3 นัดเท่านั้นนะฮะ เป็นทีมชาติโปรตุเกสที่เอาชนะทีมชาติอาร์เมเนียไปทั้ง 3 นัดรวดเลยครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by โพลิสติโตโปรตุเกสใส่หมดแม็กแน่นอนครับ หลังจากฟอร์มแผ่วมา 2 เกมด้วยการเก็บไปแค่แต้มเดียวจึงสุ่มเสี่ยงจะโดนฮังการีแซงขึ้นมาเป็นจ่าฝูง แม้วันนี้จะขอแค่ 1 คะแนนก็จะการันตีผ่านเข้ารอบสุดท้ายโดยอัตโนมัติ แต่เล่นในบ้านเจอสมันน้อยอย่างอาร์เมเนียยังไงก็มองถึงชัยชนะเพื่อเรียกศรัทธาจากแฟนบอล อีกทั้งผู้มาเยือนตกรอบนานแล้วครับแถมพ่ายนอกบ้านถึง 4 จาก 5 ทริปล่าสุด มุมรอดคงยากครับ สวนทางกับทีมฝอยทองที่ฟาดชัยในถิ่นถึง 6 ใน 7 แมตช์ล่าสุดทุกรายการกดรวม 18 ลูก นอกจากนั้นตลอด 3 ครั้งหลังที่พบกันปรากฏว่าโปรตุเกสเข้าวินเรียบครับ จึงเลือกเชียร์บอลต่อในราคา 2.75 โอกาสกดทะลุ 3 เม็ดมีสูงจริงๆครับ ที่เด็ดบอลต่อทีมชาติโปรตุเกสราคา 2.75 ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับโปรตุเกสเปิดบ้านเอาชนะอาร์เมเนียไป 4-0 ครับ อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 3.75 กดสกอร์สูงนะครับ คู่ที่ 2 ครับ วิเคราะห์บอลคัดบอลโลก 2026 โซนยุโรปกลุ่ม D ทีมชาติยูเครนครับ เปิดสนามสตาดิโอนวอสกาโปสเคียโก รับการมาเยือนทีมชาติไอซ์แลนด์ครับ เวลาคิกออฟของคู่นี้เที่ยงคืนตรงตามเวลาในประเทศไทยฮะ ราคาบอลยูเครนต่อ 0.75 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้ครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม 6,262 คน ให้เจ้าบ้านยูเครน มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 44%ฮะ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 22%ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างทีมชาติไอซ์แลนด์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 34%ครับ ย้อนไปดูฟอร์ม 5 เกมหลังของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่ทีมชาติยูเครนนะฮะ นัดที่แล้วบุกไปเยือนฝรั่งเศสแพ้มา 0-4 นะครับ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 รอง 2 ลูกเสียครับ ชนะอาเซอร์ไบจาน 2-1 ฮะคัดบอลโลก 2026 ต่อ 2 ลูกเสียครับ ชนะไอซ์แลนด์ 5-3 นะฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 ต่อ 0.25 ได้นะครับ เสมออาเซอร์ไบจาน 1-1 ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลกต่อ 1.5 เสียครับ และแพ้ฝรั่งเศสนะฮะ 2-0 คัดบอลโลกรอง 1.5 เสียครับ ด้านฟอร์มของไอซ์แลนด์ผู้มาเยือนครับ เกมที่แล้วบุกไปเยือนอาเซอร์ไบจานชนะมาได้ 2-0 นะฮะ ต่อ 1 ลูกกินเต็ม เสมอฝรั่งเศส 2-2 ครับ เกมเหย้าคัดบอลโลกรอง 1.75 ได้นะครับ แพ้ยูเครน 3-5 นะฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลกรองปปเสียครับ แพ้ฝรั่งเศส 1-2 ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลกรอง 2.75 ได้นะครับ และชนะอาเซอร์ไบจาน 5-0 ครับ เกมเหย้าคัดบอลโลกต่อ 1.25 กินเต็มครับ Head to Head การพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมา 4 เกมนะครับ ยูเครนชนะไอซ์แลนด์ไป 2 นัด เสมอกันในเวลา 1 นัด ส่วนไอซ์แลนด์ครับชนะยูเครนได้ 1 นัดครับผม ทัศนะก่อนเกม by โจ๊กเกอร์นัทบอลคู่นี้ต้องบอกว่าสนุกอย่างแน่นอนครับ เนื่องจากมีเดิมพันสูงนั่นก็คือตั๋วไปเตะเพย์ออฟรอบสุดท้าย ขอเริ่มที่ฝั่งไอซ์แลนด์ผู้มาเยือนฮะชื่อชั้นเป็นรองกว่าชัดเจนแต่ด้วยทีมเวิร์กและการเล่นแบบมีระบบส่งผลให้พวกเขาอยู่ในจุดนี้ได้ครับ เท่ากับว่าเกมนี้พร้อมใส่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยฮะขณะที่ยูเครนเจ้าบ้านเกมล่าสุดเพิ่งแพ้มาก็จริงครับ แต่เป็นการปราชัยต่อโค้ชทีมอย่างฝรั่งเศส ซึ่งต่างกับวันนี้ครับที่เจอกับคู่แข่งที่อ่อนชั้นอ่อนเชิงกว่า แต่ถึงแบบนี้ต้องบอกว่าไม่มีคำว่าง่ายฮะเพราะคู่แข่งกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจสุดๆครับ มองดูเกมนี้แล้วฮะมีโอกาสเสมอหรืออาจโดนคู่ต่อสู้เซอร์ไพรส์ได้เลยทีเดียว ฉะนั้นกับราคาบอลที่เปิดมาให้ยูเครนต่อ 0.75 ส่วนตัวมองว่าสูงไปหน่อยครับกับสถานการณ์ที่กำลังมีลุ้นเข้ารอบทั้งคู่มองดูแล้วแมตช์นี้มีแววจบเจ๊าสูงจริงๆครับที่เด็ดบอลลองไอซ์แลนด์ราคา 0.75 ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับไอซ์แลนด์บุกยันเสมอยูเครน1-1 อัตราความมั่นใจ 7 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 2.25 กดสกอร์ต่ำนะฮะ ไปกันต่อคู่ที่ 3 ครับ วิเคราะห์บอลคัดบอลโลก 2026 โซนยุโรปกลุ่ม K ทีมชาติเซอร์เบียครับ เปิดสนามสตาดิโอนดูโบซิซ่ารับการมาเยือนทีมชาติลัตเวียครับ เวลาคิกออฟของคู่นี้เที่ยงคืนตรงตามเวลาในประเทศไทยฮะ ราคาบอลทีมชาติเซอร์เบียต่อ 1.75 ครับ ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม 3,664 คน ให้เจ้าบ้านทีมชาติเซอร์เบีย มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 60%ฮะ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 23%ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างลัตเวีย มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 17%ครับ ย้อนไปดูฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เซอร์เบียเจ้าบ้านนะครับ เกมที่แล้วบุกไปเยือนอังกฤษแพ้มา 2-0 นะฮะ คัดบอลโลก 2026 รอง 1.5 เสียครับ ชนะอันดอร่า 1-3 นะฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 ต่อ 1.75 ได้ครึ่งครับ แพ้แอลเบเนีย 1-0 ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลก 2026 ต่อ 0.5 เสียครับ แพ้อังกฤษ 0-5 นะครับ เกมเหย้าคัดบอลโลก 2026 รอง 0.5 เสียครับ และชนะลัตเวีย 1-0 ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 ต่อ 1.5 เสียครับ ด้านฟอร์มของลัตเวียผู้มาเยือนครับ เกมที่แล้วบุกไปเยือนนะครับ เสมอนอร์ทมาซิโดเนียมา 0-0 ฮะ ฟุตบอลกระชับมิตรรอง 0.75 ได้นะครับ แพ้อังกฤษ 0-5 ครับ เกมเหย้าคัดบอลโลกรอง 3 ลูกเสียครับ เสมออันดอร่า 2-2 ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลกต่อ 0.75 เสียครับ แพ้แอลเบเนีย 1-0 ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลกรอง 1.5 ได้นะครับ แพ้เซอร์เบีย 1-0 ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลก 2026 รอง 1.5 ยังได้อยู่ครับ Head to Head การพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแค่นัดเดียวนะครับ เมื่อวันที่ 6 กันยายน 2568 ที่บ้านของลัตเวียครับ เป็นทางด้านทีมชาติเซอร์เบียครับ บุกชนะได้ 1-0 ฮะ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by JK11 ครับ เจ้าบ้านเซอร์เบียแข็งแกร่งกว่าพอสมควรครับ และไม่น่าพลาด3คะแนนส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มแม้จะไร้ความหมายในทุกกรณีแล้วทว่าเจ้าถิ่นที่เพิ่งพ่ายอังกฤษมา 0-2 ซึ่งรูปเกมถือว่าทำได้ไม่เลวครับ แต่ไม่คมพอที่จะเปลี่ยนเป็นประตู อย่างไรก็ดีคุณภาพของทีมเยือนอย่างลัตเวียครับไม่ได้เกาะหนามากขนาดนั้น เชื่อว่าน่าจะทะลวงแนวรับ และยิงประตูได้ไม่ยากครับ แถมเกมรับก็ห่วยบรมเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ฉะนั้นงานนี้ไม่แปลกที่จะขอเทใจไปต่อเต็มพิกัดครับ ที่เด็ดบอลต่อเซอร์เบียราคา 1.75 ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ ทีมชาติเซอร์เบียเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติลัตเวียไป 3-0 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 3 ลูกกดสกอร์ต่ำนะฮะ คู่ที่ 4 ครับ วิเคราะห์บอลคัดบอลโลก 2026 โซนยุโรปกลุ่ม I อิสราเอลเจ้าบ้านครับ เปิดสนามกลางนะฮะ นากีเยอเดซาดิโอน รับการมาเยือนมอนโดวาครับ เวลาคิกออฟของคู่นี้ตี 2:45 ตามเวลาในประเทศไทยฮะ ราคาบอลอิสราเอลต่อ 1.25 -5 คาดการผู้ชนะในเกมนี้ครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม 4,627 คน ให้ทีมชาติอิสราเอล มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 39%ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลา 21% นะฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างทีมชาติมอนโดวา มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 40%ครับ ย้อนไปดูฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่อิสราเอลนะครับ เกมที่แล้วเสมอลิทัวเนียมา 0-0 ฮะ เกมเยือนฟุตบอลกระชับมิตรต่อ 1 ลูกเสียครับ แพ้อิตาลี 0-3 ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลกรอง 2 ลูกเสียครับ แพ้นอร์เวย์ 0-5 นะฮะ เกมเยือนคัดบอลโลกรอง 1.75 เสียครับ แพ้อิตาลี 4-5 นะฮะ คัดบอลโลกรอง 1.25 ได้ครึ่ง ชนะมอนโดวา 4-0 ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลกต่อ 1 ลูกกินเต็มครับ ด้านฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของมอนโดวาผู้มาเยือนครับ เกมที่แล้วเปิดบ้านแพ้อิตาลีมา 0-2 นะฮะ คัดบอลโลก 2026 รอง 2.5 ถ้าลองนะครับได้ครับ ชนะเอสโตเนีย 3-0 ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลกต่อ 2 ลูกกินเต็ม แพ้โรมาเนีย 1-2 ฮะ เกมเยือนฟุตบอลกระชับมิตร รอง 1.5 เสียครับ แพ้นอร์เวย์ 1-11 ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลกรอง 3 ลูกเสียครับ และแพ้อิสราเอล 0-4 ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลกรอง 1 ลูกเสียครับ สถิติ Head to Head การพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมา 4 เกมนะฮะ อิสราเอลชนะมอนโดวาไป 3 นัด เสมอกันในเวลา 1 นัด ส่วนมอนโดวาครับยังไม่สามารถเอาชนะอิสราเอลได้เลยแม้แต่นัดเดียวครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by พงโกล้มโต๊ะ VIP ฮะ ทีมชาติอิสราเอลพวกเขาลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มไป 7 เกม คว้าชัยไปได้ถึง 3 นัด โดย 1 ใน 3 เกมที่พวกเขาคว้าชัยคือการที่บุกไปถล่มมอนโดวาคาบ้าน 4-0 อีกด้วย เกมนี้เรทราคาเปิดมาให้อิสราเอลเป็นฝ่ายต่อลูกควบลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ แม้ทั้งคู่จะไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้ว แต่เกมนัดสุดท้ายเชื่อว่าอิสราเอลที่เหนือกว่าทั้งขุมกำลังและความแข็งแกร่งจะสู้เพื่อชัยชนะอย่างแน่นอนครับแถมฝั่งของผู้มาเยือนครับนั้นมีผลงานที่ย่ำแย่แบบสุดๆ เพราะยังไม่ชนะใครเลยในรอบแบ่งกลุ่มทำให้มั่นใจว่าเกมนี้อิสราเอลจะไล่บี้เอาชนะไปได้อย่างแน่นอนครับ ดังนั้นอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ อิสราเอลครับเอาชนะมอนโดวาไป 3 ประตูต่อ 1 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 2.75 วางสกอร์สูงนะฮะ คู่ที่ 5 ครับ วิเคราะห์บอลคัดบอลโลก 2026 โซนยุโรปกลุ่ม K แอลเบเนียครับ เจ้าบ้านเปิดสนามแอร์แอลเบเนียสเตเดียมรับการมาเยือนทีมชาติอังกฤษครับ เวลาคิกออฟของคู่นี้เที่ยงคืนตรงตามเวลาในประเทศไทยฮะ ราคาบอลทีมชาติอังกฤษบุกมาต่อ 1.25 -10 ฮะ ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม 16,219 คน ให้เจ้าบ้านแอลเบเนียมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 15%ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 14%ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างทีมชาติอังกฤษมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 71%ครับ สูงปี๊ด ย้อนไปดูผลงาน 5 เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่ทีมชาติแอลเบเนียนะครับ เกมที่แล้วบุกไปเยือนอันดอร่าครับชนะมา 1-0 ฮะคัดบอลโลกต่อ 1.5 เสียครับ ชนะจอร์แดน 4-2 ครับฟุตบอลกระชับมิตรต่อ 0.5 กินเต็ม ชนะเซอร์เบีย 1-0 ฮะเกมเยือนคัดบอลโลกรอง 0.5 ได้นะครับ ชนะลัตเวีย 1-0 ฮะเกมเหย้าคัดบอลโลกต่อ 1.5 เสียครับ และชนะยิบรอลตา 1-0 ฮะฟุตบอลกระชับมิตรต่อ 2 ลูกเสียครับ ด้านฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทีมชาติอังกฤษครับ เกมที่แล้วเปิดบ้านชนะเซอร์เบียมา 2-0 นะฮะ คัดบอลโลกต่อ 1.5 กินเต็ม ชนะลัตเวีย 5-0 ครับ เกมเยือนคัดบอลโลกต่อ 3 ลูกกินเต็ม ชนะเวล 3-0 ครับ ฟุตบอลกระชับมิตรต่อ 1.75 ได้นะครับ ชนะเซอร์เบีย 5-0 ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 ต่อ 0.5 ได้นะครับ และชนะอันดอร่า 2-0 ครับ เกมเหย้าคัดบอลโลกต่อ 4.25 เสียนะครับ Head to Head การพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแค่ 3 เกมเท่านั้นนะครับ เป็นทางด้านทีมชาติอังกฤษที่ชนะทีมชาติแอลเบเนียไปทั้ง 3 นัดเลยครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by JK11 แม้ศึกนี้จะไร้ความหมายกับการลุ้นทำอันดับ หรือโควต้าใดๆแล้ว เพราะแอลเบเนียก็จบที่ 2 แน่นอนฮะ เช่นเดียวกับทีมชาติอังกฤษครับที่คว้าแชมป์กลุ่มตบเท้าเข้าสู่รอบสุดท้าย 100%แล้วทว่าสำหรับทัพสิงโตคำรามครับ การสานต่อสถิติชนะรวดและยังอยู่บนเส้นทางเก็บคลีนชีตได้อย่างต่อเนื่อง เชื่อว่ากุนซือโทมัสทูเคิลผู้ที่คลั่งไคล้ความสมบูรณ์แบบย่อมไม่ปล่อยให้แมตช์นี้เป็นเกมโยนหรือแมตช์ที่ไร้ความกดดันแน่นอนฮะ ฉะนั้นบอกเลยว่างานนี้ยังคงจัดหนักจัดเต็มอีกเช่นเคยครับ ตัดภาพมาที่เจ้าถิ่นแอลเบเนียครับที่อาจจะมองเรื่องการเซฟร่างกายของนักเตะแล้ว เนื่องด้วยสถานการณ์ก่อนเตะที่ไร้ผลทุกทาง เชื่อว่าอาจมีการ rotation หรือสลับเปลี่ยนใช้สำรองมาลงเล่นเป็นบางราย เมื่อพิจารณาจากหน้าเสือกับภาพรวมของทั้งคู่แนะนำว่าอยู่ต่ออังกฤษสถานเดียวครับ ที่เด็ดบอลต่ออังกฤษราคา 1.25 ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ ทีมชาติอังกฤษบุกชนะแอลเบเนียไป 2-0 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 2.75 วางสกอร์ต่ำนะจ๊ะ โอเค พี่ซีดเบรกเกตและนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดประจำวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เรามาสรุปเลยดีกว่าว่าผมพรีวิวคู่ไหนไปบ้างและลงสกอร์ให้เท่าไหร่ฮะ คู่แรกครับ ทีมชาติโปรตุเกสเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมชาติอาร์เมเนียครับ เกมนี้โปรตุเกสต่อ 2.75 ผมให้โปรตุเกสชนะอาร์เมเนียไป 4-0 กำแพงอยู่ที่ 2.75 กดสูงนะครับ คู่ที่ 2 ยูเครนพบกับไอซ์แลนด์ครับ เกมนี้เจ้าบ้านยูเครนต่อ 0.75 ผมให้เสมอกันในเวลาไป 1-1 กำแพงอยู่ที่ 2.25 กดสกอร์ต่ำครับ คู่ที่ 3 เซอร์เบียพบกับลัตเวียครับ เกมนี้เจ้าบ้านเซอร์เบียต่อ 1.75 ผมให้เซอร์เบียชนะลัตเวียไป 3-0 กำแพงอยู่ที่ 3.0 กดสกอร์ต่ำครับ คู่ที่ 4 อิสราเอลเปิดบ้านรับการมาเยือนมอนโดวาครับ เกมนี้เจ้าบ้านอิสราเอลต่อ 1.25 ผมให้อิสราเอลชนะมอนโดวาไป 3-1 กำแพงอยู่ที่ 2.75 วางสกอร์สูงฮะ และคู่ที่ 5 ครับแอลเบเนียครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมชาติอังกฤษ เกมนี้ผู้มาเยือนอย่างอังกฤษบวกมาต่อ 1.25 ครับ ผมให้อังกฤษชนะแอลเบเนียไป 2-0 กำแพงอยู่ที่ 2.75 วางสกอร์ต่ำนะครับ แนวทางทั้งหมดกับสถิตินะฮะที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหน ชื่นชอบคู่ไหนเชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยครับและอย่าลืมนะฮะ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ1ไลค์และฝากกดติดตามบูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บูบอลเด็ดด้วยครับ อีกหนึ่งช่องทางของเราครับ ฝาก add ไลน์ด้วยนะฮะที่ @boo789 ครับ เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับที่ @boo789 แอดกันเข้ามาฟรีๆนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผมสำหรับวันนี้วันเกิดใครครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมดังหวังปรารถนาทุกประการครับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วฮะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับโชคดีแล้วกัน